สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Dream Life of Mister Kim นำแสดงโดยรยูซึงรยงที่มารับบทคิมนัมซู บอกเล่าเรื่องราวการค้นหาตัวตนของคนที่เคยประสบความสำเร็จแต่ชีวิตกลับพังไม่เป็นท่า เป็นเรื่องราวของคิมนัมซูพระเอกของเรื่องที่ชีวิตกำลังประสบความสำเร็จและกำลังไปได้สวย เขาได้ทำงานในบริษัทใหญ่ที่มั่นคงและมีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จ เขาทำงานกับบริษัทมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีอาศัยทักษะการขายและการทำงานที่ยอดเยี่ยม เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งทุกครั้งไม่เคยพลาดตั้งแต่เข้ามาทำงานในบริษัท เขามีทั้งอพาร์ตเมนต์ในโซลและยังมีครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งประกอบไปด้วยภรรยาและลูก ชีวิตเขาเหมือนจะสมบูรณ์แบบตามความคาดหวังทางสังคม แต่แล้วชีวิตเขากลับพังลงไม่เป็นท่าสูญเสียทั้งหน้าที่การงานและครอบครัว ทำให้เขารู้สึกว่าตนเองกลายเป็นคนล้มเหลว เขาต้องเผชิญกับความสูญเสียและเจอกับเรื่องที่เหนือความคาดหมาย หลังจากทุกอย่างพังลงไม่เป็นท่าเขาจึงได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่เพื่อตามหาตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ เขายังโดนกดดันจากพ่อแม่ที่ก็ตั้งความคาดหวังไว้กับเขา สุดท้ายเขาจะสามารถหาตัวตนที่แท้จริงของตนเองได้ไหมก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวคอมเมดี้ดราม่าชีวิตครอบครัวที่ดูสนุก พล็อตเรื่องไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากมายแต่ก็เป็นความธรรมดาที่ทำออกมาได้น่าสนใจ ดูแล้วเป็นเรื่องที่ดูสบายๆถึงเนื้อหาจะจริงจังแต่ก็มีความคอมเมดี้แทรกบ้างทำให้ไม่หนักจนเกินไป ชอบตัวละครคุณคิมมากเพราะเขาเป็นคนที่เก่งทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตแถมนักแสดงยังแสดงได้ดูเป็นตัวของตัวเอง ออกอากาศทาง Netflix เริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ